สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกหวยไทย LOTTO นะครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่ผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกไปแล้วนะครับ ก็มีทั้งสูตรที่เข้าและสูตรที่ไม่เข้านะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ เราขอฝากคำเตือนก่อนนะครับ สูตรที่นำมาแบ่งปัน เกิดจากการคำนวณย้อนหลังทางสถิติ เพื่อหาความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดี จากช่องหวยไทย LOTTO สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะนำเสนอสูตรเด่นล่างสี่ตัวนะครับ เป็นสูตรจากงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเด่นล่างสี่ตัวเราคำนวณได้ หก เจ็ด แปด สอง นะครับ ผลรางวัลสองตัวล่างออก ห้า เจ็ด นะครับเจ็ดก็มาในหลักหน่วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะนำเสนอเพิ่มอีกหนึ่งสูตรนะครับ เป็นเลขเด่นล่างสี่ตัวเหมือนกันนะครับ คือสูตรที่หนึ่งนะครับ เราจะยกมาให้ดูตั้งแต่งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับคำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ครับ สูตรที่สองคำนวณได้ สี่ ห้า หก ศูนย์ นะครับ ชนกันที่ศูนย์นะครับ ผลรางวัลสองตัวล่างออก หนึ่ง ห้า นะครับ จะสังเกตได้นะครับ ถ้าชนกันตัวเดียวโอกาสมาน้อยนะครับ แต่ก็มาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนมากจะไม่มานะครับ ถ้าชนแค่ตัวเดียวนะครับ จะใช้ทั้งสองสูตรนี้ประกบได้นะครับ ถ้าชนแค่ตัวเดียวนะครับงวดที่สองนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สูตรที่สองได้ หก เจ็ด แปด สอง นะครับ ชนกันที่เลขแปดนะครับ ผลรางวัลออก เก้า เจ็ด นะครับ สูตรที่หนึ่งเข้าเลขเก้า สูตรที่สองเข้าเลขเจ็ดนะครับ ตัวชนไม่มานะครับ งวดที่สามนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สูตรที่สองได้ สอง สาม สี่ แปด นะครับ ชนกันที่เลขแปด ผลรางวัลออก สาม เก้า นะครับ สูตรที่หนึ่งเข้าเลขเก้า สูตรที่สองเข้าเลขสามนะครับ ตัวชนไม่มาอีกแล้วนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้านะครับสูตรที่สอง หก เจ็ด แปด สองนะครับ ชนกันที่หก เจ็ด แปดนะครับผลรางวัลออกเจ็ด สามนะครับเจ็ดมาในตำแหน่งหลักสิบนะครับ สูตรทั้งสองทั้งสองสูตรนี้นะครับถ้าชนกันสองตัวหรือสามตัวโอกาสมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่หลุดนะครับ แต่ถ้าตัวเดียวนี่ มัน เข้าแค่สองรอบเท่านั้นสอง สามครั้งนะครับชนกันตัวเดียวจะเข้าแค่สามครั้งนะครับ คืองวดที่สิบห้านะครับผลรางวัลออกสองสามนะครับชนตัวเดียวคือเลขสองนะครับ แต่ถ้านำจับประกบกันก็จะได้สองสามนะครับ วันนี้ก็เหมือนกันนะครับชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับ จับประกบได้เก้าศูนย์นะครับ วันนี้ชนที่เลขสามตัวเดียวนะครับจับประกบกันได้แปดสามนะครับ วันนี้ชนเลขหนึ่งตัวเดียวไม่เข้านะครับออกแปดสามนะครับ อยู่ที่ดุลยพินิจของเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าจะเลือกใช้ยังไงนะครับ งวดล่าสุดนะครับสูตรที่หนึ่งเราได้สามสี่ห้าหก สูตรที่สองเราได้หกเจ็ดแปดสองนะครับ ชนกันที่เลขหกนะครับ ผลรางวัลสองตัวล่างออกห้าเจ็ดนะครับสูตรที่หนึ่งเข้าเลขห้าหลักสิบนะครับสูตรที่สองเข้าเลขเจ็ดหลักหน่วย สังเกตนะครับตัวชนตัวเดียวโอกาสมาน้อยครับ จะครบปีแล้วเข้ามาสามงวดนะครับ ที่ชนตัวเดียวนะครับคือ เลขสองเก้าสามนี่นะครับ เรามาดูวิธีคิดกันนะครับ วิธีคิดสูตรที่หนึ่งนะครับเราจะใช้ หลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักพันสองครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับและบวกด้วยหกคงที่เป็นเด่นตัวที่หนึ่งนะครับ และบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สองบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สามและบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สี่นะครับ บวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ สองบวกสองเป็นสี่นะครับ จากสูตรเราก็จะได้ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่ง เป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกสี่ เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหกคงที่เป็นสามสิบเอ็ดนะครับ นำเฉพาะหลักหน่วยคือเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกเพิ่มไปหนึ่งเป็นสองนะครับ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับ สูตรที่หนึ่งเราได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ต่อกันที่สูตรที่สองนะครับ เมื่อกี้เขียนสูตรผิดนะครับขออนุญาตแก้ไขนะครับ วิธีคิดสูตรที่สองนะครับเราจะใช้หลักพันหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยบนสองครั้งบวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยล่างสองครั้ง บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งบวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งที่สอง สามครั้ง บวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นเด่นตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สอง แล้วบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สาม แล้วบวกเพิ่มไปอีกสี่เป็นเด่นตัวที่สี่นะครับ จากสูตรนะครับ เราจะได้สองนะครับบวกสอง เป็นสี่นะครับสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกแปด เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นสามสิบ สามสิบบวกสี่เป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสี่เป็นสามสิบแปดนะครับ นำเฉพาะหลักหน่วยคือเลขแปดนะครับ แปดบวกเพิ่มเป็นหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิบนะครับใช้ศูนย์ ศูนย์บวกเพิ่มไปอีกสี่นะครับเป็นสี่ สูตรที่สองเราได้แปดเก้าศูนย์สี่นะครับ เราก็จะนำตัวเลขมาใส่ในตารางนะครับ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรที่สองได้แปด เก้า ศูนย์ สี่ ชนกันที่เลขสี่ตัวเดียวนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตสูตรที่สองนะครับ ส่วนมากสูตรที่สองจะเข้ามาในสามตัวแรกนะครับ มีอยู่สองงวดนะครับที่หลุดไปตัวที่สี่นะครับ เพราะฉะนั้น สี่อาจจะไม่มานะครับอาจจะมาแค่แปด เก้า ศูนย์นี่นะครับ เราก็นำมาจับ ประกบกับหนึ่ง สอง สามนะครับ แต่ถ้าสี่มานะครับ ก็จะจับได้แปดสี่แปดเก้าขออภัยนะครับสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์นะครับ เด่นเขียนว่า เด่นสี่ก่อนนะครับ เด่นสี่ ถ้าสี่มาก็จะได้สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ แต่ถ้าสี่ไม่มานะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ย้ำนะครับถ้าสี่ไม่มาจะเด่นแปดเก้าศูนย์นะครับ แต่ถ้ามาทั้งสองสูตร ถ้าสี่มานะครับ ก็จะได้สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามอีกสามชุดนะครับ นี่เน้นนะครับถ้าสี่มาให้เน้นชุดนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ชอบสี่เน้นแปดเก้าศูนย์นะครับให้เลือกชุดนี้นะครับ นี่คือชุดรองนะครับ ถ้าสี่ไม่มานะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลเลขเด่นล่างสี่ตัวสองสูตรนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ ขออภัยนะหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับโปรดตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะครับ ว่าชอบตัวไหนนะครับ เพราะไม่มีใครทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรนะครับสูตรทุกสูตร เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ เป็นการคำนวณ หาความน่าจะเป็นในงวดถัดไปนะครับแต่จะมาหรือไม่มานั้นไม่ทราบได้นะครับ โปรดตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ